ตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง สองร้อยยี่สิบสอง รายการกันที่บ้านค่ะ ผลของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าแพ้กุ้งเลยเพราะว่าชอบกินกุ้งมาก ที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น เราแพ้ รู้กันไหมคะ ว่าพวกเราเนี่ยอาจจะแพ้อาหารบางชนิดโดยที่เราไม่รู้ตัว ทำให้ร่างกายของพวกเราเนี่ยเกิดอาการผิดปกติโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ แต่เราจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าเราเนี่ยแพ้อาหารชนิดไหนบ้าง มาค่ะ เดี๋ยวแทมมี่พาไปตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงกัน สวัสดีค่ะทุกคน แทมมี่นะคะ วันนี้แทมมี่ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเนี่ยมีนัดตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง สองร้อยยี่สิบสอง รายการกันที่บ้านค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะทุกคน สองร้อยยี่สิบสอง รายการจริงๆค่ะ แต่ระหว่างที่เรารอพี่เจ้าหน้าที่มาเนี่ย เดี๋ยวแทมมี่จะขอเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะว่าเจ้าตัวภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยมันคืออะไร จากที่แทมมี่ได้ไปหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ HDmall นะคะทำให้แทมมี่เนี่ยได้รู้จักกับเจ้าภูมิแพ้อาหารแฝงเพิ่มขึ้นค่ะ ว่ามันเนี่ยคือภาวะที่ร่างกายของพวกเราไม่สามารถย่อยอาหารบางชนิดได้ตามปกติ แต่มันจะไม่แสดงอาการออกมาทันทีค่ะ แตกต่างกับการแพ้อาหารธรรมดาที่มันจะแสดงอาการออกมาณตอนนั้นเลย ส่วนเรื่องอาการแพ้เนี่ยมันจะไม่รุนแรงค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื้อรังจนเรารำคาญ อย่างในเคสของแทมมี่นะคะ แทมมี่เนี่ยมีอาการท้องอืดจนแทบจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าโรคประจำตัวได้เลยค่ะ แล้วก็มีสิวบุกขึ้นมา อยู่ดีๆก็บุกขึ้นมาซะงั้น ทั้งๆที่ยังไม่ถึงช่วงที่เราจะเป็นประจำเดือนเลยด้วยซ้ำค่ะ แล้วอาการของแทมมี่เนี่ยมันก็ไปตรงกับข้อมูลในเว็บไซต์พอดีค่ะ แทมมี่ก็เลยอยากจะตรวจให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่ขออย่างเดียวนะคะ อย่าแพ้กุ้งเลยเพราะว่าชอบกินกุ้งมาก <laughs> อุ๊ย รู้สึกเหมือนว่าพี่เจ้าหน้าที่จะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแทมมี่ขอตัวออกไปรับพี่เจ้าหน้าที่สักครู่นะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เจ้าหน้าที่จากทาง N Health แล้วนะคะ อยากให้พี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าขั้นตอนการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงที่บ้านเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกจองโปรแกรมกับ HDmall ครับผม จากนั้นก็นัดหมายวันให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเจาะเลือด แต่ต้องนัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ เมื่อถึงวันนัดเจ้าหน้าที่จะเข้าไปที่บ้าน และเจาะเลือดที่แขนตรงข้อพับ เพื่อนำกลับไปตรวจที่แลบของ N Health โดยสรุปแล้วตั้งแต่ที่เจ้าหน้าที่มาถึงบ้าน รวมถึงเจาะเลือด ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ จากนั้นผลเลือดจะออกภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และส่งผลแบบรูปเล่มทางไปรษณีย์พร้อมการ์ดเล็กๆ ที่สรุปผลตรวจให้เราพกไปได้ทุกที่ หากต้องการให้แพทย์อ่านผลให้ แค่ส่งผลตรวจมาให้ เอช ดี ทางไลน์ แอดมินจะทำการนัดหมายเวลากับแพทย์ และแจ้งให้ทราบครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะเลือดกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะแทมมี่ก็เจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เรามาดูผลกันค่ะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สิบ วันค่ะทุกคน ผลของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ แล้วเมื่อกี้เนี่ยแทมมี่ก็ได้ไปคุยกับคุณหมอมานะคะ คุณหมอก็ได้อธิบายผลให้เราฟังอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ สรุปแล้วนะคะ เราแพ้ไปทั้งหมด แปดสิบแปด อย่างทุกคน มันเยอะมากเลย แต่ที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น เราแพ้กุ้งค่ะทุกคน <laughs> เราไม่คิดเลยนะคะว่าชีวิตนี้เนี่ยเราจะแพ้กุ้ง เพราะเรากินมาตั้งแต่เด็กยันโตแล้วชอบมาก <sighs> เศร้ามากเลยทุกคน แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาเราพาเพื่อนๆมาดูผลตรวจของเราดีกว่า ตรงนี้นะคะ สีแดงทั้งหมดในช่องนี้เนี่ยก็คืออาหารที่เราแพ้แบบไม่ควรจะกินเลย มันฝรั่งค่ะ กุ้งทุกคน แล้วก็เรามาดูสีเหลืองกันดีกว่านะคะ สีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีที่บอกว่าเราอ่ะกินได้ แต่ว่าควรจะกินให้น้อยลง เป็นครั้งเป็นคราวเลยก็ยิ่งดีค่ะทุกคน ส่วนช่องสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นสีที่แทมมี่เนี่ยสามารถกินได้ ของแทมมี่ก็จะมีเนื้อกวางทุกคน น่ากินสุดๆไปเลย ใบโหระพาค่ะ มีปวยเล้งด้วยนะคะทุกคน อาหารเย็นมื้อนี้มันจะต้องเข้าแล้วล่ะ อุ้ยอย่างน้อยก็ยังมีเนื้อหมูนะทุกคน ไป สเต็กปากซอยต้องเข้าแล้วค่ะ <laughs> แต่ที่แทมมี่ชอบที่สุดเนี่ยไม่ใช่เจ้าตัวนี้ค่ะทุกคน นี่เลย เป็นเจ้ากาจิ๋วของเราน่ารักไหม แทมมี่รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะคะทุกคน คือแทมมี่เนี่ยแพ้อาหารเยอะมากใช่ไหมคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้แทมมี่เนี่ยพกติดตัวไปได้ตลอดเวลา เวลาแทมมี่จะไปซื้อของหรือว่าจะไปกินอะไรเนี่ยหยิบขึ้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็ดูก่อนว่าเราเนี่ยแพ้อะไรบ้าง เราจะได้ไม่หยิบอาหารที่เราแพ้ขึ้นมากินค่ะ อยากฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองมาตรวจดูค่ะ ขั้นตอนไม่เยอะใช้เวลาไม่นาน แล้วยิ่งกับคนที่เจ็บป่วยบ่อยๆ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ย นี่ก็คือทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ถึงต้นตอของปัญหา เราจะได้เอาไปแก้ได้ให้ถูกทางสำหรับใครที่ขี้เกียจออกจากบ้าน แต่อยากตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง สองร้อยยี่สิบสอง รายการกับ N Health เหมือนแทมมี่นะคะ สามารถดูรายละเอียดหรือกดจองได้เลย ผ่าน เอช ดี มอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีคำถามอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถ inbox เข้าไปได้เลยค่ะ จะมีพี่ๆแอดมินรอตอบเราอยู่ตลอดเวลาเลย บ๊ายบาย
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ